ครับสวัสดีครับ
อย
บัวเขียว ภูเก็ตไฟท์คลับครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ภูเก็ตไฟท์คลับครับ
ที่เดิมเลย
ที่เดียว
และใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมบัวเขียวบ้างตอนนี้
ก็เขียวพยัคฆ์ครับโลโบช่วยปล้ำแล้วก็ครับหลายคนหลายคนครับ
อ๋อเพื่อ ในค่ายเนาะ ตอนนี้บัวเขียวอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบสี่กิโล
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
อ่าวันนี้บัวเขียวมาเจอกับแก้วกังวาน
เจอกันมาครับ
ไม่เคยต่อยกับเขา
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยแล้วรู้ไหมแก้วกังวานมวยสไตล์
ครับ มวยสายครับ แต่ไม่รู้อะไรมากครับ
อ่าวันนี้
ชอบแต่สาย
เลยต้องมาเจอเขาเนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆไปก่อนครับ
อ่าแล้วมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยเข้าไปทีเนาะ
ต้องต้องเดินต้องต้องเดินแน่นอน
อ่าเดินหาเลย
ครับ
ล่าสุดบัวเขียวต่อยไว้ที่
ไว้ที่นี้ครับ
วันนั้นต่อยกับ
เอ่อไม่รู้ชื่อครับ
อืมเป็นไงวันนั้น
เป็นแพ้แต่แพ้คะแนนครับ
อ๋อที่เขามาแทนใช่ไหม
ครับใช่
อืมเลยแพ้คะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสามครับ
ร้อยสามสามนี้ต่อร้อยสามสี่
ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ดีครับเรียบร้อยครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อย
ครับพอดีครับ
ร่างกายไฟนี้
ไปนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมมาเอาชนะ
ครับ พร้อมครับ
คุมมากี่กิโล
มาสามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
มาเจ็ดสิบไฟครับ
คนจังหวัดคนประเทศ
สหรัฐอเมริกาครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้ว หน่อย
Yeah, so everybody back home, you know, keep watching. It's going to be a good fight.
วิน
ครับ
วินนะวันนี้
Win ครับ win แน่นอนครับ Yeah ครับ
โอเคขอบคุณครับ